สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการนำไฟฉายคาดหัวที่ใช้ไม่ได้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้แบบง่ายๆนะครับ วันนี้ลุงตุ้ยจะมีไฟฉายคาดหัวแบบนี้มานำเสนอกับเพื่อนๆนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็จะมีไฟฉายหนึ่งอัน แล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ สี่จุดหนึ่ง โวลต์ อันนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ ลุงตุ้ยจะใช้ถึงสองก้อน แล้วก็แบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เนี่ย สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นี่หนึ่งก้อนเอาไว้ test งานนะครับ แล้วก็เทปตีนตุ๊กแก สาม เอ็ม แบบนี้นะครับ นี่สองอย่างนะครับ ใช้ด้วยกันคู่กันนะครับ แล้วก็ยางยืดแบบนี้นะครับ สายยืดแบบนี้เลย โอเค ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว อันดับแรกเราจะมาดูที่ไฟฉายคาดหัวก่อนนะครับ ตรงนี้หน้าปัดมันมัวนะครับ อีกอันนึงก็แตกแบบนี้นะครับ อันนี้เรามาเทสดูก่อนนะครับว่าหลอดมันขาดหรือเปล่า เรามาเปิดดูด้านในนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวจะลอง ขยับตรงนี้ดูก็ใช้ได้อยู่นะครับ เราจะมาถอดดูด้านในพร้อมกันนะครับ โอเค อันนี้ก็ทำการถอดน็อตเลยนะครับ ทั้งหมด สี่ตัวก็ถอดออกใส่ภาชนะไว้นะครับ นี่เลย หลังจากนั้นแล้วเราจะมาเปิดดูพร้อมกันนะครับ ด้านในก็ จะเป็นแบบนี้นะ แบตเตอรี่ แบตตัวนี้ก็เรียกแบตตะกั่วนะครับ มันไม่ค่อยทนนะ อย่างที่ลุงตุ้ยเคยบอกไปหลายคลิปแล้ว ลองมาเทสไฟดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีไฟเหลือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู หลอดไฟก่อนว่า มันขาดหรือเปล่าเนี่ยไม่ติดเลยนะเพื่อน โอเค อันนี้เราก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแบตเตอรี่ของเรา มาเทสงานดูนะครับ ตรงนี้เลย โอเค นะครับ แบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ของเรา นี่ดูขั้วบวกขั้วลบให้ถูกต้องนะครับ นี่เลย แล้วเราก็แตะเข้าไปตามนี้นะครับ นี่ลองเปิดดู ไม่ติดนะ เพื่อนๆ อันนี้ไม่ติดเลย นี่นะครับ โอเค อันนี้ ใช้ไม่ได้แน่นอนแล้วนะครับ เพราะว่าวงจรน่าจะมีปัญหา ตรงนี้ เราจะต้องเอาออกมาทำด้านนอกดีกว่านะครับ เพื่อนจะได้เห็นภาพ นี่เราก็ทำการปลดตรง ข้อต่อตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้มันเป็นน็อตขันอยู่ เราก็คลายน็อตออกนะครับ เพื่อที่จะเอา ชุดข้างในทั้งหมดออกมาทำด้านนอกนะครับเราจะได้มองเห็นภาพนะครับ นี่มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ตัดสายไฟตรงนี้ออก นี่นะครับ ตรงนี้เลยนี่เราบัดกรีออกก่อนนะครับตรงนี้ถ้าเพื่อนจำไม่ได้ก็จดไว้ก็ได้นะครับว่าสีเหลืองสีดำสีน้ำเงินเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ สำหรับเพื่อนที่จำไม่ได้นะอ่าอันนี้เราก็จะมาวางตำแหน่งเดิม อันนี้เราถอดออกมาจากด้านในหมดแล้วนะครับเราก็บัดกรีเข้าไปเหมือนเดิมก่อนนะครับ นี่เลยแล้วลองมาเทสดู นะครับเปิดสวิตช์ไม่ติดนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้มีไฟนะครับเมื่อกี้เราวัดแล้ว โอเคต่อมาเราจะมาแตะที่ หลอดไฟเลยนะครับไม่ต้องผ่านวงจรนะครับ ก็ไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูอีกอันนึงนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยมีสำรองไว้สองอันเลยนะครับ นี่ ก็มาแกะดูตัวนี้ อีกอันนึงเนี่ยมันก็เหมือนกันหมดเลยนะครับเนี่ยทรงเดียวกันหมดเลย นี่นะครับ เราก็ตัดออกไป แล้วเราจะมาดูว่า หลอดไฟของอันเนี้ยมันใช้ได้หรือเปล่าแบบนี้นะครับ เราก็ทำการ ตัดออกให้หมดเลยนะครับนี่ วงจรเหล่านี้ไม่น่าใช้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเทสหลอดไฟอันนี้ดูนะครับ นี่มาลองเทสดู ก็แตะเข้าไปที่อ้าวติดเลยนะครับอันนี้ติดตรงกลางใช้ได้อันนี้เราลองดูก่อนนะครับ นี่เราเราบัดกรีเข้าไปก่อน นะครับเอา ตะกั่วนำเข้าไปก่อนนะครับ นี่อันนี้หลอดกลางนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ขั้วลบ และขั้วบวกลองแตะดูที่ รอบข้างก่อนนะครับ นี่ แตะดูข้างๆติดนะครับและตรงกลางก็โอเคแสดงว่าอันนี้ใช้ได้เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ไปแทนนะครับ เราก็ทำการปลดออกเลยนะครับ เรารู้ละตัวนี้เราจะเอาไปใช้งานเราก็ทำความสะอาดนะครับ นี่เลยเมื่อได้แบบนี้แล้ว เราเดินสายขึ้นมาใหม่เลยนะครับ นี่ใช้สายไฟให้ถูกสีไปเลยจะได้ไม่งงนะครับ สีดำสีแดงแล้วก็สีเหลืองหลอดกลางนะครับ ตรงนี้เราก็ปอกปลายให้เรียบร้อยตามนี้นะครับ สีแดงกับสีเหลืองเนี่ย ลุงตุ้ยจะให้เป็น ขั้วเดียวกันไปเลยนะครับมันจะได้ออกมาพร้อมกันนะครับส่วนขั้วลบสีดำก็ปกติ แบบนี้นะครับนี่ออกมาพร้อมกันแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเรารู้ละตำแหน่งนี้ มันใช้ได้นะครับเราจะทำการประกอบเข้าไปเหมือนเดิมก่อนนะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับคราบสกปรกตรงนี้โอเคนี่ลุงตุ้ยก็ล้างมาแล้ว เราก็ใส่สายไฟเข้าไปเลยนะครับ นี่สามเส้นใส่เข้าไปตาม ตำแหน่งเดิมของเขาเลยนะครับ นี่แล้วก็วางเข้าไป กดให้มันแนบก่อนนะครับ แล้วลองอปิดฝาดูว่ามัน แน่นหรือเปล่าโอเคอันนี้ใช้ได้นะครับนี่ใช้ได้เลย นะครับ นี่เดี๋ยวตรงนี้ก่อนจะใส่เข้าไปก็ต้องเช็ดให้แห้งด้วยนะครับเมื่อกี้ลุงตุ้ยไปล้างมานะโอเคตามนี้เลยนะครับเราก็ใส่สลักเข้าไปเหมือนเดิมไอ้ตรงนี้ มันอยู่ที่เรา บังคับเขานะครับถ้าเราขันแน่นมันก็จะ ขยับได้ฝืดนิดนึงถ้าขันหลวมนิดนึงมันก็จะ พอประมาณไม่ต้องพอตึงๆก็พอนะครับตรงนี้มันจะได้ปรับตำแหน่งได้นะครับ นี่แล้วเราก็ ใช้ท่อหดเข้าไป ช่วยอีก ทีหนึ่งเพราะว่าเวลาที่เราใช้งานไปเรื่อยๆ ตรงคอสายไฟที่มันผ่านตรงนี้มามันจะมากัดสายไฟขาดได้นะครับในอนาคตเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ท่อหด เข้าไปด้วยนะครับกันเอาไว้ เมื่อเรารวมสีแดงกับสีเหลือง ให้เป็นขั้วเดียวกันแล้วเราจะมาลองเทสอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ติดเลย นะครับทุกดวงเลยใช้ได้นะครับเอาตามนี้เลย ต่อมา เมื่อวงจรตรงนั้นเสร็จแล้ว เราจะมาใส่แบตเตอรี่ลิเธียมของเราเข้าไปนะครับ นี่เราหาตำแหน่งที่เราจะวางที่ชาร์จนี่เราจะใช้โมดูลชาร์จ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ให้อยู่ตำแหน่งนี้ แบบนี้นะครับตรงนี้มันมียาง รองเราก็ทำความสะอาดให้มันเรียบนะครับหลังจากนั้นแล้วเราจะหาพลาสติกบางๆมาบังตรงนี้เอาไว้นะครับเราจะไม่ใช้รูเดิมนะครับ ตรงสวิตช์แต่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ใช้ อีพ็อกซี่ ปิดเข้าไปเพราะตรงนี้มันจะแข็งแรงมากเลยนะครับไอ้ตำแหน่งตรงนี้เพื่อนจะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้แล้วแต่นะอันนี้ลุงตุ้ยก็ปิดให้มันดูเรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับ แล้วโมดูลชาร์จของเราก็จะใส่ตำแหน่งนี้ แล้วก็เจาะรูตรงนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาเซตตัวก่อนนะครับหลังจากมันแข็งแล้วนะตรงนี้เราก็จะมาใส่สวิตช์ของเราขึ้นมาใหม่นะ ลุงตุ้ยก็เอาตำแหน่งว่างๆตรงนี้แล้วก็ใช้สว่านเจาะลงไปแบบนี้นะครับ เพื่อนต้องระวังมือด้วยนะตรงนี้ โอเค นี่เลย เราก็เจาะให้มันได้ขนาดของ สวิตช์ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้ นี่มันก็จะลงไป ตามนี้เลยนะครับนี่แล้วก็กดลงไปมันก็จะแน่นแล้วก็ตั้งให้มันตรงนะครับระหว่างเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ตรงนี้นะ ส่วนด้านตรงที่เราจะใส่โมดูลชาร์จตรงนี้มันจะมีพวกขอบพวกบ่าอะไรเนี่ยเราก็เจียออกไปให้มันเรียบนะครับตรงนี้ โอเคเราทำได้นะเพื่อนๆ เราค่อยๆประดิษฐ์ขึ้นไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นแล้วเราจะมาทำการ ขนานแบตเตอรี่ลิเธียมของเรานะครับ แบตตัวนี้มันมาจากเครื่องพวกอิเล็กทรอนิกส์นะ พวกนี้พวก คอมพวกอะไรลุงตุ้ยก็ไปหาซื้อมา อันนี้ราคา ยี่สิบ บาทเองนะเพื่อนของเก่านะครับ นี่ สี่จุดหนึ่ง ถึงถึง สี่จุดสอง โวลต์เลยนะครับ ส่วนแอมป์นี่สูงมากเลยนะครับ นี่ อันนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ เมื่อเราใส่ตรงนี้เข้าไปมันจะได้พลังงานได้นานมากเลยนะครับ ลองแตะดูก็ได้นะครับ อันนี้ สี่จุดหนึ่ง อันนี้ สี่จุดศูนย์ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ขนานและหาวิธีเอาลงไปตำแหน่งที่เราจะวางตรงนี้นะครับ นี่เราจะวางแบบนี้ จริงๆแล้วใช้ก้อนเดียวก็ได้นะเพื่อน แต่ลุงตุ้ยอยากให้มันใช้ได้นานขึ้นก็คือใช้สองก้อนมันก็จะสูงขึ้นมานิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บ พวกก้าน ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ที่ไม่ไม่มีความจำเป็นเราก็เอาออกนะครับ เราก็ทำจนกว่าแบตจะจมลงไปทั้งสองก้อนเลยนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ทำการ มัดให้ติดกันแบบนี้นะครับ นี่เพื่อนจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะ จะใช้กาวร้อน หรือแบบอื่นที่ให้มันติดกันแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ต้องมาเจียหัว ที่เราจะบัดกรีลงไปตรงนี้ด้วยนะครับ ทั้งสองด้านเลย แบบนี้นะครับ เพื่อเราจะบัดกรีได้ง่าย เราก็ค่อยๆทำไปนะครับ ใจเย็นๆ อันนี้ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะเติมน้ำยาประสานเข้าไปนะครับ แล้วก็ เพิ่มเนื้อตะกั่วเข้าไปที่ด้านปลายตรงนี้นะครับ ทั้งสองหัวเลยนะครับ นี่ ก็จะได้มาเสร็จแล้วหนึ่งขั้ว อันนี้เป็นขั้วลบนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นขั้วบวกนะครับ นี่ เราก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่ใส่เนื้อตะกั่วเข้าไป ให้มัน เป็นก้อนขึ้นมาแบบนี้นะ เพื่อเราจะบัดกรีได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นแล้ว ลุงตุ้ยจะใช้แผ่นนิกเกิลนะ หรือเพื่อนจะใช้แบบสายไฟก็ได้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้จำกัดนะครับ เพื่อนจะใช้สายไฟทองแดงให้มันยื่นออกมาแล้วก็ขนานกันก็ได้นะครับ นี่เลย แต่ลุงตุ้ยจะใช้แบบนี้ เพราะว่ามันจะดูแข็งแรงนะครับ นี่เราก็แตะเข้าไปให้มัน สนิทเข้าไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันคมนะ เพื่อนต้องระวังด้วย มันจะบาดมือเอานะครับ ตรงนี้หลังจากนั้นแล้ว เราก็เอาเทปกาวปิดเอาไว้ ตรงนี้นะ หลังจากนั้นแล้วเพื่อนเราต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้ด้วยนะครับ ว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบ ตรงนี้นะครับขั้วบวกเราก็ทำเครื่องหมายไว้ ต่อมาขั้วลบนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิม ตรงนี้เลย แล้วเราก็ ใส่บัดกรีเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ สองตำแหน่งเติมเข้าไป นี่นะครับ มันก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ ตรงนี้ ต้องระวังมือด้วยนะครับ ตรงนี้มันจะร้อนนิดนึง โอเค นี่ มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ นี่ แล้วเราก็เช็ดน้ำมันออก หลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้ว เราต้องมาเทสดูด้วยนะครับ ว่าไฟมันจ่ายมาตามที่เราทำขึ้นมาหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ต้องแก้ไขก่อนนะครับ นี่ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็พันขั้วปิดเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำเครื่องหมายเอาไว้ตามนี้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ใช้กาวสองหน้าหรือจะใช้ ปืนกาวก็ได้แล้วแต่เพื่อนนะครับ เราวางลงไป บวกลบ เราต้อง กะสายไฟให้พอดีนะครับ นี่ตรงนี้เลยแข็งแรงไม่หลุด หลังจากนั้นแล้ว เราจะต้องเอาสายไฟ เส้นหนึ่ง ขั้วบวก เอาไปใส่ที่สวิตช์หนึ่งขา สวิตช์เปิดปิดเนี่ยมันจะมีสองขาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราใส่เข้าไปหนึ่งขาก่อน จากหลอดไฟลงมา ก็จะมีสีเหลืองกับสีแดงใช่ไหมครับ นี่คือขั้วบวกนะ อ่า เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เป็นหลอดไฟนะครับ นี่เอาไปใส่ที่หนึ่งขา ขาสวิตช์ตรงนี้มันจะมีสองขามารับนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นขั้วบวกทั้งคู่เลยนะครับ เราก็แตะเข้าไป เติมน้ำยาเข้าไปสองขาเลยนะครับ แล้วก็ เอาไปใส่ที่ หลอดสายไฟที่เป็นขั้วบวกสีแดงนะครับ ใส่หนึ่งขาก่อนนะครับ แบบนี้ลอด เอามาด้านล่างนี้นะครับ นี่ แตะเข้าไปแบบนี้หนึ่งขา นะครับ แล้วเหลืออีกหนึ่งขา มันจะมาจากแบตเตอรี่นะครับ เป็นขั้วบวก ตรงนี้นะ โอเค เราก็แตะเข้าไป มันก็จะเป็นขั้วบวก สมบูรณ์ตรงนี้เลยนะครับ ตรงเนี้ยเราก็จะเอาไปใส่ที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่เลยนะครับ เพื่อเป็นขั้วบวกทั้งทั้งสองเส้นเลย อันนี้เสร็จแล้วนะครับขั้วบวก แล้วเอาสีดำไปแตะที่ขั้วลบ มันก็จะติดแบบนี้นะครับ นี่เลย นี่ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ทำการบัดกรีเลยนะครับ นี่ สีดำขั้วลบนะครับ จากหลอดไฟมาผ่านที่แบตเตอรี่ มันก็จะมี สีแดงกับสีดำขึ้นมาอย่างละหนึ่งเส้นเพื่อไปที่โมดูลชาร์จนะครับ ตรงนี้ เราก็ทำการเจาะ มันเป็นพลาสติกบางนะ เพื่อนๆลุงตุ้ยก็ใช้ บัดกรีเนี่ย เอาหัวแร้งเนี่ยจี้ให้มันละลายแล้วก็ แต่งให้มันเป็นรูพอที่จะใส่ หัวชาร์จเข้าไปได้แบบนี้นะครับ นี่ต้องค่อยๆทำตรงนี้ต้องใจเย็นๆ เราก็เอาหัวชาร์จเป็นแบบไทซีเนี่ยนะครับ เอามา ลองดูเสียบดูตรงนี้จะติด ตรงนี้นะครับ นี่แสดงว่ามันเข้าถึงนะครับ เราก็จะวางตำแหน่งตรงนี้นะอ่าหลังจากนั้นแล้วเราก็จะออกมาทำการ บัดกรีให้เป็น ขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ เป็น B บวกกับ B ลบ เพื่อนตรงนี้ก็สำคัญนะ มันจะมีบอกอยู่ เพื่อนก็ใส่เนื้อตะกั่วเข้าไปทั้งสองข้างเลยนะครับ B บวกกับ B ลบ แล้วการที่เราจะใส่สายไฟเข้าไปเนี่ย มันต้องไม่ผิดนะ เพื่อนๆต้องต้องดูให้ดี นะครับ B บวก สีแดง B ลบ สีดำแบบนี้นะครับ โอเค เมื่อได้ตามตำแหน่งนี้แล้ว เราก็ปิด สายไฟที่เราทำการบัดกรีให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันไปชนกันหรือว่าอะไรเข้าไปโดนพวก โลหะพวกอะไรอย่างนี้นะ เราก็ปิดให้เรียบร้อยตามนี้เลยนะครับ นี่ แล้วเราก็ลองเทสดูด้วยนะครับ นี่ต้องเป็นสีแดงนะ เพราะว่ามันเป็นการชาร์จ ถ้าเต็มแล้วมันจะเป็นสีฟ้านะครับ หลังจากนั้นแล้วเราจะทำการ ติด โมดูลชาร์จด้วย epoxy อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย อันนี้มันจะแข็งแรงมากเลยนะครับ นี่ถ้ามันเซตตัวแข็งแล้วนี่มันจะแกะไม่ออกเลยนะครับ นี่เลย วางเข้าไปให้ทั่ว แล้วเราก็ทำการ ติดเข้าไปตามตำแหน่ง ตรงนี้เราอย่าใช้ไขควงนะเพื่อนเดี๋ยวมันวงจรมันจะไปโดนโลหะ เพราะฉะนั้นใช้พวกปากกา หรือ พวกพลาสติกแข็งๆไม้ก็ได้นะครับ ดันเข้าไป แล้วก็เอาที่ชาร์จมาเสียบเอาไว้ แล้วปล่อยให้เขาเซตตัวนะครับ นี่มันก็จะแข็งแรงเลยนะครับ ตรงนี้ เมื่อเขาเซตตัวแล้ว เราก็มาตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นแล้ว เราก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิม นี่ มีสี่ตัวก็ใส่ให้ครบเลยนะครับ อันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะเพื่อนๆ ตรงนี้ เป็นอันใช้ได้ เพราะฉะนั้น ไฟที่เราเสียบเข้าไปเนี่ย เมื่อมันเต็มแล้ว มันก็จะตัดด้วยนะครับ แล้วก็ไม่อันตรายด้วยนะเพื่อนๆ ตรงนี้เลย สามารถจับได้ด้วยนะครับ ไม่เหมือนวงจรที่เขาใช้อยู่นะครับ นี่ โอเค เราก็ดูความเรียบร้อยลองเปิดดูก็ได้นะครับ นี่ปรับซ้ายปรับขวาดูนะครับ ขึ้นลง แบบนี้นะ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ต่อมาเราจะมาใส่สายรัดกันตรงนี้นะครับ ที่คาด ศีรษะตรงนี้นะ โอเค ถ้าเพื่อนจะให้มันทนก็เพื่อนก็ใช้เข็ม ด้ายสนเอาก็ได้นะครับ เย็บให้มันแข็งแรง มันก็จะแน่นขึ้น แต่อันนี้ลุงตุ้ยทำให้ดูว่าทำแบบง่ายๆของลุงตุ้ยนะครับ ตรงนี้มันก็พอใช้ได้แต่อนาคตมันอาจจะไม่แข็งแรงนะครับ เพราะว่ามันเป็นกาวมันอาจจะโดนน้ำโดนเหงื่อมันอาจจะหลุดได้ เพราะฉะนั้น ใช้ด้ายเข็ม เย็บเข้าไปก็ได้นะครับ จะทำให้แข็งแรงขึ้นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยทำให้ดูนะครับ นี่เราก็ใช้ เทป ตีนตุ๊กแกสองด้านประกบเข้าหากัน แต่อันเนี้ยมันก็แข็งแรงนะ ของ สาม เอ็ม ก็โอเคนะครับ พอจะทนทานอยู่ได้ ลองดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูตอนเสร็จก่อนก็ได้นะครับ ว่ามันแข็งแรงแค่ไหนนะครับ นี่ เราก็แปะเข้าไปแบบนี้เลย มันจะเกาะแน่นมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเกินเราก็ตัดออกนะครับ นี่เลย ปิดเข้าไปหนึ่งด้าน แล้วลองดึงดูนะครับ นี่ ยืดดีนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็กะ ศีรษะของเราให้พอนะครับ อย่าให้มันเล็กไป แล้วก็อย่าให้ยาวไปนะครับ เดี๋ยวมันจะหลวมได้ ตรงนี้เลย เราก็ทำเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ วัดแล้วก็ตัดเข้าไป แล้วก็ติดกาวเข้าไปตามเขาเลยนะครับ นี่เลย กะให้ดี นี่ครับเพื่อนๆ ง่ายๆนิดเดียวนะครับ เพื่อนก็ลองไปทำดูนะครับ ไฟฉายอันเนี้ยมันก็ทิ้งทั้งสองอันเลยนะครับ เนี่ย เราก็สามารถมาสับเปลี่ยน ให้มันกลับมาใช้งานได้ อันนี้เพื่อนก็ใช้ได้อีกนานเลยนะครับ นี่ถ้าเสียเราก็ซ่อมเองแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยเรามีอุปกรณ์แบบนี้ยิ่งง่ายนะครับ เพื่อนก็ลองทำตามคลิปของลุงตุ้ยก็ได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ อันไหนลุงตุ้ยตอบได้ก็จะตอบให้นะครับ ถ้ายากกว่านี้ลุงตุ้ยก็ ไม่รู้นะครับ เพราะว่าลุงตุ้ยก็ เป็น ทำได้ภาษาแบบบ้านๆนะครับ แบบนี้เลยนี่ นี่นะครับ โอเค เปิดปิด นี่นะครับ นี่ยืดได้เลยแข็งแรงนะครับ นี่โอเค เวลาเราจะเปลี่ยนสายหรือเอาไปล้างชำระเราก็แกะออกแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ มันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะ เพื่อนๆนี่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเทสดูนะครับว่าเขาจะสว่างแค่ไหน เอาตามนี้เลยนะครับ นี่ลุงตุ้ยปิดไฟก่อน อันนี้เทสให้ดูเลยนะครับ ว่ามันใช้ยังไง นี่นะครับ ต่อมา เราก็ลองส่องดูในความมืดนะครับ อันนี้สว่างจ้าเลยนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวลุงตุ้ยจะ ใช้งานให้ดูนะครับ ตรงนี้เวลาเราเสียบมันก็จะเป็นสีแดงโชว์ให้ดูแบบนี้นะครับ ถ้ามันเต็มแล้วมันก็จะกลายเป็นสีฟ้านะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ก็เป็นอันสำเร็จนะครับ โอเค ตามนี้เลย คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีสันติสุข ความชื่นชมยินดี มีสุขภาพที่ดี สมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยมั่งคั่งทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ